สวัสดีครับนะครับสวัสดีก็มาสาธิตนะครับการกรีดยางนะครับอาตอนนี้เราอยู่ที่ บ้านห้วยหวายตำบลกกดูอำเภอเมือง จังหวัดเลยนะครับอาตัวนี้พ่อปูเลือกมีดตัวไหนครับในการกรีดวันนี้
วันนี้จะเรียกมีด แมคโคร เทพสายฟ้า ซึ่งเป็นมีดตีใบสแตนเลสนะครับผมเป็นแมคโครที่ใช้กันเยอะที่สุด มันจะ มีความคมที่ดีที่สุดของมีดนี้เป็นมีดตีด้วยมือ มันจะ ทำทำยากเพราะว่ามันจะหาใบเลสไปตียาก ใบเลสหมายความว่าไอ้ใบมันนี่นะ ใบนี้จะเป็นใบเลสใบสแตนเลสส่วนด้ามก็เป็นเหล็กทั่วไป แต่ว่าเราจะเน้นที่ใบ
อ่า
กับ
ข้อดีคือยังไงครับมีดตัวนี้นะ
มีดตัวนี้ข้อดีก็คือมันจะ มีความคม
ครับ
แล้วก็ทน เรารับครั้งหนึ่งนี่เราดึงได้ถึง ห้าพัน ถึง หกพัน ต้นได้อย่างสบายเลยนะครับมีดตัวนี้
ก็คือรับครั้งหนึ่งสามารถกรีดได้จำนวนต้นเยอะ
ใช่ครับถึงถึง
และก็คม
คมนานคมทนตั้งแต่
ครับ
กรีดยางมา สามสิบ ปีก็เพิ่งมาเจอมีดตี ใบเลสตัวนี้คมที่สุดในบรรดามีด